วันนี้ครับเป็นวันใหญ่จริงๆเลยนะเป็นสัปดาห์เฉลิมฉลองวันสร้างตั้งแนวลาวสร้างชาติครับของสปปลาวนะครับครบ เจ็ดสิบห้า ปีครับ
สบายดี 你好，我们是韩家人哥。
เชซาเชื่อลาลาหูเยา
谢谢谢。
และวันนี้ผมเจอน้องปาเยงซาลอด้วย แล้วก็เห็นถึงนางงามชนเผ่าทุกๆชนเผ่าเลยเข้ามาอยู่ที่นี่นะ และที่นี่ถ้าเกิดว่าคุณมาที่สวนบรรดาเผ่าหรือสวนพฤกษาที่เดิมที่บ้านด่านซี เมืองนาไซทอง นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยคุณก็จะมาพบเลยนะฮะว่า ห้าสิบ ชนเผ่าของที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้าง เขาอธิบายหมดครับว่ามีวิถีปฏิบัติ วัฒนธรรมเครื่องนุ่มห่มอาหารแซ่บๆเลยนะ เข้าไปในแต่ละเรือนเนี่ยคุณจะได้รับรู้เลยครับว่าแต่ละชนเผ่าของที่สปปลาวเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าที่สปปลาวเนี่ยมีพื้นที่มีอาณาเขตมีภูมิประเทศที่แตกต่างกันมากๆนะไม่ว่าจะเป็นอยู่บนภูเขาสูงๆบนดอยนะ เพราะฉะนั้นแต่ละชนเผ่าเนี่ยเขาเจ้าก็อยู่กันโดยเป็นวิถีชีวิตของเขานะครับ ความแตกต่างและมนต์เสน่ห์อยู่ตรงนี้ครับ เราจะได้ไปสืบทราบกันดูกันนะฮะว่าแต่ละชนเผ่าของสปปลาวเนี่ยที่นี่ห้าสิบชนเผ่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ สบายดีคุณอเล็ก
สบายดีสบายดี
วันนี้คนเยอะหลาย ๆ เลย
แม่นแล้ว
เป็นแนวใดที่แบบว่าจัดงานออกมาได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ข้าพเจ้าเองก็บ่ได้คิดว่างานสัปดาห์เฉลิมฉลองสร้างตั้งแนวลาวสร้างชาติครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีเนาะถือว่าเอ่อส่วนบรรดาเผ่าเฮาก็ถือว่าเป็นผู้ที่ว่าหนึ่งในผู้มีส่วนร่วมในการรวบรวมเอา ห้าสิบ ชนเผ่าของลาวเฮานี่ ได้มารวบรวมกันมาได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมได้มีแลกเปลี่ยนอันความรู้ได้มารู้จักกัน แต่มื้อนี้มันมื้อสุดท้าย
อ่า
ข้าพเจ้ารู้สึกปลื้มปลื้มปิติและก็ยินดีหลาย
อือฮึ
แล้วก็เชื่อว่าบ่แม่นบ่แม่นงานของข้าพเจ้าเนาะแต่อันนี้เป็นงานของแนวลาวสร้างชาติและร่วมกับอ่าส่วนบรรดาของเราแล้วเฮาเองก็ได้เป็นส่วนหนึ่งดีใจที่เฮาได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้
อืมมาตั้งแต่วันแรกนะมีความรู้สึกว่าคนมาเรื่อยๆ แล้วก็อยากจะมาหลายเลยตอนนี้คือจัดคือวันสุดท้ายแล้ว
แม่นแหละ เฮาเองเฮาอั่นได้เวลาที่ข้าพเจ้าเนาะมีแรงบันดาลใจก็ได้เว้ากับทางครอบครัวเนาะแล้วก็เห็นทางไอ้ประธานภูวงเนาะหรือว่าพ่อข้าพเจ้านี่เพิ่นอยากเพิ่นอยากเฮ็ดสวนมาหลายปี และบัดนี้เฮาก็เลยมาซอกแนวทางว่าเฮาควรจะเฮ็ดแนวใดอันหลายๆส่วนก็จะก็จะเฮ็ดไปในหลาย ๆ แบบหนึ่งในสิ่งที่ข้าพเจ้าประทับใจคือ ตอนที่เฮาไปยุโรปเฮาไปยุโรปหลาย ๆ ประเทศเฮาไปเบิ่งอ่านหอวัฒนธรรมเฮาไปเบิ่งหอพิพิธภัณฑ์กับเจ้าถามว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีมันมีมูลเชื่อบ่มันมีมูลเชื่อและหลาย ๆ คนก็รู้สึกว่าเฮาไปประเทศนั้นๆนะเฮาต้องไปเบิ่งวิธีการดำรงชีวิตของเขา และสิ่งเหล่านั้นนะก็เป็นสิ่งที่เขาประทับใจเขาอยากไปอีกเขาได้ไปเรียนรู้และสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือมันสร้างเศรษฐกิจ โดยเฉพาะมันสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นข้าพเจ้าได้เอาแรงบันดาลใจอย่างซี่นะกลับมาสร้างอยู่สวนของเขา แต่ว่ามันบ่แม่นว่าเว้ามื้อหนึ่งสองมื้อ ອັນນີ້ມັນເຮັດໃຫ້ພວກເຮົານີ້ເຮັດສວນມາຕັ້ງແຕ່ປີ ສອງພັນສິບເຈັດ ເຮົາພະຍາຍາມງົມໆຈັບແນວທາງຂອງພວກເຮົາຈົນກວ່າຊິໄດ້ມື້ນີ້ ກໍບໍ່ແມ່ນທຳມະດາ ກໍບໍ່ແມ່ນເລື່ອງຄ່ອນຂ້າງຈະເປັນເລື່ອງທີ່ຍາກ ແຕ່ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເປັນກ້າວທຳອິດທີ່ເປັນກ້າວທຳອິດທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່ ທີ່ເຮົາໄດ້ລວມຄົນ ຫ້າສິບ ຊົນເຜົ່າທົ່ວປະເທດມารวมກັນ ແລະນີ້ຈະເປັນ step ຕໍ່ໄປທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ເຮົາສາมารถເອົາວັດທະນະທຳມາລວມໄດ້ນີ້ຢ່າງຢັ້ງຢືນ
โอ้สุดยอดเลยครับ เพราะผมเข้ามานี่ผมไม่รู้เลยนะ แต่ละชนเผ่าเป็นไง ผมก็เชื่อว่าคนทั่วไปที่อยู่ทางบ้านนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เชิญเข้ามาเนาะชมว่าวัฒนธรรมบรรดาเผ่าเนี่ยแต่ละชนเผ่าเนี่ยเป็นยังไง
ເຈົ້າ ຕໍ່ໄປສວນບັນດາເຜົ່າຂອງພວກເຮົາກໍອາດຈະມີການປັບປຸງ ແລ້ວກໍປັບປຸງປ່ຽນແປງ ແລ້ວກໍສ້າງກິດຈະກຳເປັນຊ່ວງເປັນຊ່ວງ ເພື່ອວ່າເວລາທຸກທຸກຄັ້ງທີ່ເກີດອີເວັນ ທຸກຄັ້ງທີ່ຈະມີກິດຈະກຳແບບທີ່ຢາກເຊີນຊວນໃຫ້ຜູ້ຄົນມາທ່ອງມາທ່ຽວ ໂດຍສະເພາະແມ່ນນອກຈາກຈະແມ່ນພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນລາວ ສິ່ງໜຶ່ງທີ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າເນັ້ນໃສ່ແມ່ນຢາກເນັ້ນໃສ່ຕ່າງປະເທດ ປະເທດລາວເຮົານີ້ເປັນປະເທດນ້ອຍໆ ມີຄົນແຕ່ເຈັດລ້ານຄົນ ແຕ່ວ່າໃນໂລກເຮົານີ້ມີຄົນປະມານ ແປດພັນ ລ້ານຄົນ ຖ້າວ່າເອີ່ຕ່າງປະເທດໄດ້ມາທ່ຽວບ້ານເຮົາອ່າແຄ່ ໜຶ່ງເປີເຊັນ ຫຼືວ່າແຄ່ແຕ່ ສູນຈຸດໜຶ່ງ ກໍຄືວ່າເປັນ ແປດ ລ້ານຄົນຕໍ່ປີແລ້ວ ແລ້ວໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມ ສິ່ງໜຶ່ງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າຢາກໃຫ້ເຮັດກໍຄືວ່າເຂົາເຈົ້າໄດ້ມາເຫັນແຄ່ມາວຽງຈັນຫຼືມານະຄອນຫຼວງສອງສາມມື້ກໍໄດ້ເຫັນທຸກໆຊົນເຜົ່າ ໄດ້ເห็ນວັດທະນະທຳທຸກຮູບແບບຂອງເຮົາທັງ ຫ້າສິບ ຊົນເຜົ່າ ແລ້ວນັ້ນຊິສ້າງຄວາມປະທັບໃຈເຮັດໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງການມາທ່ອງທ່ຽວບ້ານເຮົາແບບຢັ້ງຢືນແລະກໍຍືນຍົງອີກ
อืมสุดยอดเลยครับจริงๆเนี่ยนี่คือมนต์เสน่ห์จริงๆนะมนต์เสน่ห์ของสปปลาวครับที่มีชนเผ่ามีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน คือเข้ามาเชื่อไหมประมาณ ห้า วันที่จัดมาเนี่ยผมว่าไม่พอนะ ยังมีอีกเยอะเลยที่อยากเบิ่ง
ແມ່ນລະແມ່ນລະຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍມີມີອັນໜຶ່ງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍຮູ້ສຶກວ່າເກີນສິ່ງທີ່ພວກເຮົາຄິດກໍຄື ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄດ້ໂຮມເອົາ ຫ້າສິບ ຊົນເຜົ່າເນາະມາຢູ່ນຳກັນມາສ້າງ ສິ່ງໜຶ່ງທີ່ໃຫ້ໃຫ້ເຮົາຮູ້ສຶກໄດ້ເລີຍ ໃນນາມຂອງຜູ້ຈັດງານກໍຄືຄວາມຮັກຊາດ ເວລາທີ່ເຮົາໄດ້ມາໂຮມກັນມາເຮັດນຳກັນຫຼາຍແລ້ວບັນດາເຮົາໄດ້ມາແລກປ່ຽນວັດທະນະທຳ ຍິ່ງເຮັດໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າຮູ້ສຶກວ່າຮັກຮັກປະເທດລາວຮັກຊາດລາວແລະຮັກຄົນໃນບັນດາເຜົ່າເບິ່ງເປັນເອື້ອຍເປັນນ້ອງກັນຫຼາຍຂຶ້ນ ຢາກເຮົາເອງກໍເຂົາເຈົ້າກໍມີຄວາມໜ້າຮັກແລະມີຄວາມອົບອ້ອມອາລີ ທີ່ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງການເອີ່ຮັກສາວັດທະນະທຳແລະກໍໂຊໃນສິ່ງທີ່ເຂົາເຈົ້າເປັນ ທຸກຄົນມີຄວາມມີນ້ຳໃຈ ອັນນີ້ເຮັດໃຫ້ເຮົາຍິ່ງຮັກກັນແລະກັນຫຼາຍຂຶ້ນ
โอ้สุดยอดเลยครับ ต้องขอบคุณคุณอเล็กซ์มากๆเลยฮะโอ้โหยิ่งใหญ่มากๆเลยความฝันอันนี้แล้วมันก็เป็นจริงขึ้นมาแล้วด้วย ถ้าเกิดอยากจะมาที่นี่เนี่ยสามารถมาได้วันธรรมดานี่มาได้บอ
ປັດຈຸບັນນີ້ສວນບັນດາເຜົ່າຂອງພວກເຮົາກຳລັງປັບ ໃຊ້ຄຳວ່າກຳລັງປັບແນວແນວທາງຂອງສວນເນາະເນາະພວກເຮົາຈະຈະຂາຍເລື່ອງຂອງການວັດທະນະທຳຂາຍເລື່ອງຂອງການສະແດງເນາະສະນັ້ນພວກເຮົາອາດຈະມີການປັບເພື່ອໃຫ້ໄດ້ booking ຫຼືມີການຈອງເພື່ອວ່າຊິເຮັດໃຫ້ມີວັດທະນະທຳແລະໃຫ້ມັນມີຄວາມຄຸ້ມຄ່າສ້າງຄວາມປະທັບໃຈໃຫ້ກັບຜູ້ມາໄປເຊີງວັດທະນະທຳ
อ่าแสดงว่าอาจจะจัดอีเวนต์กิจกรรมเรื่อยๆ แล้วก็เชิญผู้คนให้เข้ามาได้เรื่อยๆอ๋อประมาณนี้ นี่มิสอะไรกันบ้างนี่
มิสแกร
นี่มิสแกรน
มิสแกรนด์จูเนียร์ไอดอลเวิลด์
อันนี้มิสแกรนด์จูเนียร์
ไม่ใช่อันนี้มิสแกรนด์
มิสแกรนด์
จูเนียร์
มิสจูเนียร์
อันนี้ยูนิเวิร์ส
อ๋อมิสยูนิเวิร์ส
ผู้เข้าประกวดยูนิเวิร์สปีนี้
ปีนี้นั่นคือวันที่ สิบแปด นี้จะขึ้นเวทีเป็น
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด นี้เหรอ ขึ้นเวทีเหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วนี่ล่ะ
Miss Preteen Global
Miss Preteen
Global ที่เดินทางไปประกวดมาเลเซีย
อ๋อ งามนะ
Miss Preteen Gorgeous Universe International
ทุกคนนี่มีตำแหน่งหมดเลย งามๆหลายเลยนะผู้สาวลาวได้ <laughs> คุณตอนนี้ผมอยู่กับผู้สาวสวยเลยนะ แล้วก็ผู้บ่าวหล่อๆเลย แต่ละคนนี่มีตำแหน่งกันหมดเลยนะ ดูแต่ละคนนี่แบบหล่อๆทั้งนั้นเลย เมื่อกี้เราไปที่ผู้สาวแล้วนะ มาถามที่ผู้บ่าว จากเวทีไหนบ้าง
เขาเป็นอ่าโมเดลแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของประเทศลาวเนาะโดยดู Facebook แมนสุริศักดิ์สินภูนเนาะ
เอาเลย
อ่าสบายดีอ่าเฮาชื่อบอมบี้เด้อ Mister Universe อ่าสองพันยี่สิบห้าเนาะแต่ว่าเฮาได้อยู่ top สิบโดย
สบายดีข้อยชื่อโดโดเด้อ Mister Universe จำปาสัก สองพันยี่สิบสี่ เนาะเพราะว่าเป็นรุ่นอ้ายของอ้ายบอบบี้เนาะแต่ว่าบ่แม่นรุ่นอ้ายแต่เป็นรุ่นน้อง
สบายดีตุตตี้พรสวรรค์ดวงทวีไซเดอร์เป็น Mister Universe เชียงขวาง สองพันยี่สิบห้า
โดยสบายดีชื่อดินศรีสุวงศ์โพธิสารเป็น top สิบสอง Mister Global ลาว สองพันยี่สิบสอง
โดยสบายดีเนาะวิโก้หลวงไซ เอฟ โอ แอล สิบแปด มาจาก Face of Laos สองพันยี่สิบห้า โดยกำลังประกวดอยู่ฝากเชียร์ได้เด้อ
สบายดีชาวสวรรค์ชัยโชคมีชัยเป็นบุญนายแบบ
บ่ธรรมดาเลยเนาะแต่ละคนแล้วก็มาในชุดชนเผ่ากันด้วยนะ แต่ละคนนะเพื่อมาร่วมงาน ห้าสิบ ชนเผ่าของสปปลาวเนาะ ก็อย่าลืมนะมากันนะสวนบรรดาเผ่าที่บ้านด่านซีนะที่เมืองนาไซทอง เนาะนครหลวงเวียงจันทน์แล้วอย่าลืมไปเชียร์นะวันที่
สิบเจ็ดนี้เปิดตัวแล้ว อย่าลืมเชียร์ Miss Universe หัวพันในเด้อ
Miss Universe หัวพันเด้อขายของเลยเด้อ <laughs> ขอบใจเลยล่ะขอบใจขอบใจเด้อขอบใจ
เรื่องราวดีๆของ ห้าสิบ ชนเผ่ายังไม่หมดแค่นี้นะครับ ในตอนหน้าจะพาไปพบแต่ละชนเผ่าของสปปลาว มีชนเผ่าถึง ห้าสิบ ชนเผ่าทำไมถึงแตกต่าง วิถีชีวิต ภาษาปากว่าววิธีการนุ่งถือว่าเป็นแนวใด แต่ที่แน่ๆ คนลาวมักม่วน ไม่ว่าจะเป็นใครชนเผ่าไหนก็ม่วนหลาย สนุกสนานเหมือนกันทุกๆคน
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนดี แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ชาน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 าโอ้วันเวลา อาจทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป ไม่ว่าดีหรือจะร้ายจะอย่างไร แต่จิตใจผู้คนยังงดงาม จะจดจำรอยยิ้มที่สวยงามของเธอไว้ จากวันนี้นานเท่านานตลอดไป จะอย่างไรเราจะเดินไปด้วยกัน แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together.